วิธีการวิเคราะห์ชิ้นงานนะครับ เพื่อดูว่า ชิ้นงานชิ้นนี้จะสามารถยกน้ำหนักขนาด ห้าร้อย กิโลกรัมได้หรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ตัว Motion Analysis ในการเข้ามาวิเคราะห์ตรงจุดนี้ วิธีการนะครับก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องเตรียมโมเดลก่อนนะครับ อันนี้ผมได้เตรียมโมเดลไว้แล้วครับ ให้ระยะยกตรงนี้เนี่ยจากระยะต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาครับ สิบห้า องศานี้วัดจากระนาบของตัวแท่งเหล็กสีเหลืองอันนี้กับพื้นเรียบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปจนถึงระยะ แปดสิบ องศานะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า limit angle ตรงนี้เข้ามาช่วยในการกำหนดนะครับ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำถัดมาคือเราต้องวัดก่อนว่า แล้วระยะของ Piston ที่ต้องยืดออกไปตรงนี้นะครับ จะต้องใช้ระยะยืดเท่าไหร่นะครับ เราก็มาวัดค่ากันเลย อันนี้ขอตัดผ่าครึ่งชิ้นงานนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง evaluate measure นะครับ ในการวัดชิ้นงานตัวนี้ แล้วก็วัดเลยนะครับที่ผิวนี้ กับผิวข้างล่าง ระยะอยู่ที่ หกเจ็ดห้าจุดศูนย์เก้า มิลลิเมตรนะครับ อันนี้จำไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ โยกมันลงมานะครับ จนสุด แล้ววัดใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดหก นะครับ เอาค่าสองตัวนี้มาลบกัน ก็คำนวณเลยนะครับ หกเจ็ดห้าจุดศูนย์เก้า ลบ สิบสี่จุดเจ็ดหก แสดงว่าระยะยืดของ Piston ของเราอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะกำหนดระยะยืดตรงนี้ให้กับโปรแกรมรับทราบ อ่ะ จากนั้นก็ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์เราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ อยู่ใน Motion Study ตัวนี้ พอดีอันนี้ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ พอดีอันนี้มันหลุดกรอบไปหน่อยก็ใช้คลิกขวาแล้วก็เลือก Create New Motion Study จากนั้นนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็น Motion Analysis นะครับ ก็โหมดนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ใน SolidWorks Simulation นะครับ ใช้ในการวิเคราะห์ชิ้นงานที่มีการเคลื่อนที่ จากนั้นเราก็มาเซตค่ากันเลยนะครับ อย่างแรกใส่กันก่อนครับ ตุ้มน้ำหนักห้อยลงมาตรงนี้ เราก็ใส่เป็น force ไปเลยครับ ไม่ต้องวาดโมเดลขึ้นมาจริงๆ ใส่ force กดลงไปนะครับที่ผิวตรงนี้ ทิศทางมันยังไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะไปเลือกทิศทางนะครับ โดยการคลิกในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วเราหาจุดอ้างอิงที่มันเป็นทิศทางดิ่งลงมา ก็ขอเลือกที่ชิ้นงานตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงขอบนี้มันแนวดิ่งพอดี จากนั้นลองไปดูที่ force เห็นว่ามันดิ่งลงมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ไปกำหนดขนาดของน้ำหนักตรงนี้ ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิวตัน ก็ใส่ไป ห้าพัน นิวตัน เสร็จแล้วกดติ๊กถูก ถัดมาตรงจุดนี้เราจะออกแรงดันนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการวัดด้วยว่าแรงตรงนี้ใช้ขนาดไปเท่าไหร่ ก็เลือกมอเตอร์นะครับ ใช้เป็นแบบ linear motor จากนั้นนะครับ ออกแรงที่ตรงไหนนะครับ ก็ตรงผิวตรงนี้ ทิศทางไม่ถูกต้องก็กลับทิศนะครับ โดยการไปติ๊กที่หัวลูกศรข้างหน้า reverse direction นอกจากนี้นะครับ เนื่องจาก Piston ตัวนี้เวลาที่มันยกใช่ไหมครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนมุมนะครับ มุมก็ต้องเงยมากขึ้นเรื่อยๆ ทิศทางของแรงหัวลูกศรสีแดงเนี่ยก็ต้องเงยมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดแรงมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ เราต้องกำหนดจุดอ้างอิงให้มันด้วยว่าให้มันมีการเงยขึ้นนะครับ ผมก็ไปคลิกที่ช่องนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้าเสร็จแล้วขอเลือกตัวอ้างอิงนะครับ เป็นตัวกระบอกตรงนี้ละกัน ทีนี้เวลาที่ Piston มันเงยขึ้นครับ หัวลูกศรก็จะเงยขึ้นด้วย เสร็จแล้วก็ไปกำหนดนะครับ เมื่อกี้เราได้วัดไปแล้วนะว่าระยะในการยืดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยหกสิบมิลลิเมตร ก็ไปกำหนดเป็น distance ระยะ หกร้อยหกสิบมิลลิเมตร แล้วก็ระยะเวลาในการที่มันจะยืดออกไปจนถึง หกร้อยหกสิบมิลลิเมตรเนี่ย ตอนนี้กำหนดไว้ที่ ห้า วินาทีนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ วินาทีที่ขอบนี้ ไปจนถึง ห้า วินาทีครับ ถึงจะยืดสุด ทีนี้ถ้าเกิดงานจริงของเราเนี่ยมันเกิดออกแรง ถ้าเกิดงานจริงของเราเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการยกเนี่ยนานกว่านี้เราอาจจะเพิ่มเป็น สิบ วิ อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ซึ่งแรงที่ใช้แน่นอนว่ามันจะไม่เท่ากันครับ นึกถึงเวลาที่เรายกของนะครับ ถ้าเรายกเร็วๆ เราก็ต้องออกแรงเยอะ ถ้าเราค่อยๆยกนะครับ ก็อาจจะออกแรงน้อยหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เวลาจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วกัน อันนี้ผมขอกำหนดที่ ห้า วินาทีก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าจะยกของชิ้นนี้ภายใน ห้า วินาทีเนี่ยจะต้องใช้แรงเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูก จากนั้นก็ลอง calculate ดูได้เลยนะครับ คลิกที่ปุ่ม calculate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรามาลองดูผลลัพธ์กัน การดูผลลัพธ์ของแรงอยู่ที่ตรงนี้ครับ result and plot คลิกเลือกไป เสร็จแล้ว เราต้องการดูแรงนะครับ เลือก force ดูแรงของมอเตอร์นะครับ เลือก motor force ดูค่า magnitude นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่นะครับในช่องข้างล่างนี้ เลือกมอเตอร์ที่เราต้องการดูแรงได้เลย จากนั้นกดติ๊กถูก โปรแกรมก็จะโชว์ผลลัพธ์ออกมานะเป็นรหัสของกราฟเพื่อบอกว่าในแต่ละช่วงเวลานั้นต้องออกแรงเท่าไหร่ เราก็อาจจะดูที่ค่า maximum เลยก็ได้ ปรากฏว่าการจะยกของหนัก ห้าร้อย กิโลกรัมต้องใช้แรงประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นิวตันนะครับ ถ้าเกิดนับเป็นหน่วยกิโลเนี่ยก็ประมาณสักออกแรง เจ็ด ตันได้นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะสามารถยกชิ้นงานนี้ได้จริง เพราะว่าดูจากขนาดของ Piston แล้วเนี่ยไม่น่าจะรับแรงขนาดนี้ไหว เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนขนาดของ Piston ใหม่ หรือไม่ก็กำหนดระยะที่ติดตั้งของตัว Piston อันใหม่นะครับ ก็วิธีการใช้งาน motion เพื่อหาแรงก็จะประมาณนี้ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ